สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ไป เตรียมพร้อมไปงมบังหอยกันครับ รอลุงแบงค์ ออกมาแล้วครับ ครูมันหน่อยโพด
ฮะ
ครูมันหน่อยโพด
โอ้ครับนี่ล่ะใครก็กะละมังหนึ่งมั้ง
ไปกัน
งุ้มหอยพี่น้องงุ้มหอย
ลุงแบงค์เข้าอีกครับผม
สวัสดีครับงุ้มหอย
เกิดจากหาปลากับหาหอยบ้านี่พี่น้องเอ้ย
หาหอยไปออมกัน หอย หอยจูบครับผม งุ้มไปน้ำ จกไปน้ำจกในขี้ต้มไง
อืม
นั่นเอาหอยเน่ามาให้กันโอ้
<laughs>
ได้ ยางแนมออกเลย
หนามันใสอยู่เนาะ
เดี๋ยวลูกกวนคุณดู
เขาก็ ยังไปหนาแล้วเนาะ
ไม่เจ็บก็ไม่ได้ยางแนมออกเลย
แกไปหนางานที่เนาะ
ไปไปถ่ายรูปอยู่
ฮะ
เจ้าของสาว
อู้นไม่เนา นี่นี่นี่หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ให้ลุงแบ่งผมบ่มัก
ว้าวว้าว
ครับผมพี่น้อง
โอ้ยหอยหน่วยหอยหน่วยนี่โอ
โอ้ย เฮ้ยหอยมัน้มีง่วงตัวตัวนี้
ย โอ้ย
หอยมีง่วง
หอยยัง หอยยังจะหน่อยนี่
หอยมีง่วง
อู้
นี่
มัน
มีแบบ หน่วยหน่อย
หน่อยหน่อยก็ดี แนวนึงคือมักนี่
นี่ครับผมพี่น้อง
ไม่ได้ใส่ผ้าขายาวลงสิน้องว่า อู้มีหลายเว้ย นี่
เฮ้ยไง
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แม่เห็นอยู่ ดำดำเฝ้ากัน ไม่อยากอะไร อู้ย กำเลย
ก็นี่หอยหยังแบบหอยโข่ง ลูกลูกหอยเชอรี่ปะ เลือกเอาหน่วย <coughs> เลือกเอาหน่วยหน่อยทิมครับผมเอาหน่วยใหญ่ กล่องมันสิดึงดับดึงดับนี่เด้อครับเพราะผมว่างถึงกระมัง บ่ต้องเก็บให้ผมก็ได้ครับ <laughs> ว่าแล้ว โอ้โห ใช่ล่ะ โอ้โห หอยก้อนหิน
ประหยัดเจ้าว่าได้หลาย
เห็นแต่ว่ามันลอยได้ก็ได้ คือว่ากระมังมาหอยดากเลย
ประหยัดเจ้าเจียมหินเลยไหม
หาทั้งผุนลอยบ่ได้ที่เนาะใส่ให้กันอีก
บ่ก็งมหอยไปดอก งมเร็วได้เร็วเลยหอย
อู้เสียเบิดเลยพวกหอย
โอ้โห โอ้ เร็วเลยเร็ว
ปล่อยก็ได้คู่นั่นมันบ่ความดอก
บ่ได้ดอกแกสิเฮ็ดขวมมันบ่ขวมดอกดอกแต่คนสิเฮ็ดขวมเนี่ย อู้อู้พี่พี่อู้อู้มึงจะเรียนที่หอย
บ้าหอยยังสิแล่นติด
พี่พี่เห็นไหม
เอาแต่ตัวใหญ่ๆ
อู้อยู่แยกจนปล่อยแล้วก็ไง จะรุ่นบิ๊กๆเลยรุ่นห้าสิบหกสิบพุ่นนี่
หอยหยาบ
ยาวกระซ้ำมัน
น้อยแน่ใหญ่แน่ครับผมพี่น้อง ตัวแกน่าเรามักงมหอย
งมดีกว่า หอยหนามหอยโขกแล้วก็งมดีเลยเถอะแก หอยโขกหางมดีแฮก โอ้เอาอย่างนอมาบ้างเกือบคู่คอยความ โอ้ เอาหน่อยสะบัดก็ได้ เอ้า
มือบ่ดีงมถือแต่บ่หอยเน่า
อ้ามอ้ามอ้าม เฮ้ยขึ้นไปยัง
ฮะ
ขึ้นไปใส่หรอ ว่าอะไรบ่
ยัง ต้องเอาขึ้นมานำตีมันสิเสีย
โอ้
โอ้ย อืม เปลือกหอยเขาอีทาบุตร
หอยนะ
อืม
หูบอกเขาอยู่ ก็ว่าหอยก็หอยอีหลีเด้อก็ว่าไปงุ่มมัน ไปหอยแนวอื่นเลยว่าซั่น มีดฟันสนองแล้ว
จังกึ่งตัว บ่ต้องยากนะข่อยดอก เพิ่นว่า
โอ้ยข่อยบ่เป็นห่วงข่อยดอกข่อยเป็นห่วงเจ้าคนรูปหล่อ จะคุยหน่อยเสียเปรียบแต่ตัวนี้แหละ
เอ็ดโอโมของใครเนาะ
อืม เขียนสั่น
เขียนสัตว์ อื้อ เออเออเออเอาคุณมาแล้ว
อืม
เทมกับมือครับผมพี่น้อง
อืม
มันสิคุณก่อนอู้
โอ้ยแต่ว่ายัง เอามาเลยกู เอามือมาว่างมือเอาซะหน่อยผมจะบอมบอมบอม
โอ้
เอาไปงุ้มไหมเนาะ
หอยเชอรี่
อืม
เออ กลางครึ่งเลยครับผมพี่น้องเลย
นี่อ่ะ
ไอ้เมืองนั่น โอ้ยโอ้ย
แน่
กัดกัดกัดมือ ตั้งกล้องไว้ก่อน
เก็บมือก่อนนี่
เอาขึ้น ขึ้นพร้อมกัน
เออ โอ้ เดี๋ยว หนัง
ลักงอนบอกหอยกัน
อยู่เลยลัก เวลาที่ยังบอกไว้ ไปเก็บให้มันดีมาแห้งจ้ะ
โอ้ โอ้ลุงเบงคือได้หลายแท้ ได้เป็นคู่เหรอ
เออเจ้าได้หอดเต็มกะละมัง อยู่ว่าจะมี
เหลือก็แต่ตัวใหญ่ครับผมบัดนี้ ช่วงแรกๆนี่ยานบ่ได้เอาตัวหน่อยนำ เขาแนมลงไปจังซี่เนี่ยหันไปใส่ล่ะหันมานี้ เออ ตัวนี้บ่แม่น คัดถิ่มหน่อยๆเอาออก นี่ เอาแต่บอกหอยเน่าให้กันเว้ย <laughs> มือเพิ่นนี่จะแม่นหมานคัก โอ้
เกือบเต็มคู่
พอยัง
พอแล้วครับ
พอแล้วเนาะ
อืมโอ้ย
เอาละครับผมพี่น้องเดี๋ยวให้ดูผลลัพธ์กันข้างบนเนาะ นี่จะหากลับไปอีกวะ
พอละ
พอแล้วเนาะ
เอาไปกินมือใหม่
เอาไปกินมือใหม่ครับผมพี่น้องซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้วนี่เราต้องไปขังไว้ เอาเอาน้ำฝนขังไว้แน่จังหน่อย ให้มันคายเหงื่อออก
ข้าขี้ดินขี้ดอนออกมืออื่น
คายขี้ดอนเนาะ
จัดการได้
โอ้ โกงโกงโกงโอ้ลุงแบงก็มีแต่ตัวใหญ่
โอ้คนมันไงเนาะ
อุ้ยนกเป็ดครับผม เป็นฝูงเลย
อันนี้อนุรักษ์ที่แท้
เขาอนุรักษ์ได้ครับผมพี่น้องอยู่นี่ มือหนึ่งผู้ใหญ่มาบุ เขาแจ้งตำรวจ มาเลยตำรวจมาเป็นโรงพักเลยครับผมพี่น้อง <laughs>
ผมว่านี่กัน
มัน มาหากินบัวกินหยังอยู่นี่
ลุงสลามแดงไล่ผมว่ามื้อนี้กันนกไปนานตื่น
<laughs>
ลื่นเสียงคนผู้สีหลานที่ตื่น
เอ้ยได้ยินเสียงคนฝากมูลที่นี่ โอ้ ตัวใหญ่ครับผมพูด <laughs> ฮะเอียง
ว่าง ว่าง
โอ้เห็นอยู่นะ
ว่าง เออสั้นออกให้พร้อมนี่สั้นออกเออปลอดไฟ ยา
เออบ่ทางน้ำหนัก
โอ้บ่
โอ้สามกิโล
ร้อยเศร้า
ร้อยเศร้าครับ
สามหกสิบแปดร้อยแปดสิบบาท
คุ้มแล้ว
งมเขาเดียวพ่อไปขายอยู่เดียวเนาะ
อุ้ยจะไปขายเถอะ
บ่
เนี่ยมันเสียบกินจากของดีกว่า
โอ้เนาะยอมกินเนาะ
<laughs> นี่ครับผม ผมกระไดกระมังหนึ่งครับพี่น้องนี่เอากระมังไปใส่
ไอ้นั่น กินกับลูกเขากินกับเมียลูกบ่มี เขาจะเอาหลายไปเถอะ
มันอ้วนมากนี่ อ้วนอยู่แต่หนามันเต็มดีอยู่ครับผม
น้ำเต็มเลยเดียว
นะ
เดือนมืดเดือนมืด
หนามันเต็มดี
เดือนมืดที่เต็ม มันบ่เต็ม หนาบ่เต็มเจ้าก็ตำข้าวเบื่อใส่หลายๆ
มา
ให้มันข้าวเบื่อไปอยู่ใน
<laughs> ให้
ในหอย
มันอัดไว้
เออเต็มผู้รู้คือเอา
<laughs>
เอาละครับผมการงุ่มหอยหาอยู่หากินบ้านนอกบ้านนาเฮา
อืม
จังซี่ล่ะคันบ่งุ่มก็บ่ได้ได้หอย
มันต้องงม
ต้องงุ่ม
ทั้งงมทั้งค่ำ
แม่น
จกได้กินต้มกับพอง
คากโพด
<laughs> ครับผมพี่น้องครับ
จงบ่ดีถือหอยเน่า
กะ <laughs> กะคลิปหาอยู่หากินเฮามื้อนี้ก็ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ
นี่ของโบราณเลยเลย
มื้อนี้งมหอยหอยขมครับผม
โบราณ
เอาไปผัดเอาไปแกงใส่ขี้เหล็กกระแซบ
พัดใส่หม้อกระทะกันแจ้งก็แจ้งใส่หม้อ
แกงนี่แกงนี่แซ่บครับอิหยัง
แซ่บ น้ำกับตอนเนาะ อันนี้ น้ำกับหัวน้ำกับหัวหัวหอย
มันบ่แม่นตอน <laughs> เอาละครับผมพี่น้องครับต้องขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า ขึ้นจากหาปลาก็มาหาหอยครับผมต่อไปจะไปหาหยังเนาะบัด
หากุ้ง
ต่อไปหากุ้งเนาะ หากุ้งว่างในห้วยไปเลย
แม่น กุ้งแล้วกัน
ถ้าได้หลายก็ไปขายถ้าได้น้อยให้เอาไว้กิน
เดี๋ยวไปแหลกปลากายอยู่
<laughs>
หากุ้ง
เดี๋ยวสิ
หากุ้งไปแหลกปลากา
ไปแก้มือใหม่อยู่
ได้เป็นหมองมัน
มื้อนั้น มื้อนั้นเฮา เฮาไปสาหย่อนบ่มีไม้พาย
มันบ่เกี่ยวหรอกย้อนป้าบ่กิน ป้าบ่กินเบ็ดเลยได้บ่หลาย
<laughs>
กุ้งมันก็เน่าน้ำแหนวต้องใส่ตู้เย็นมัน
อืม
เอาตู้เย็นใส่เรือไปเลย
แม่น
บ่ได้บ่ได้ แล้วมันบ่เต็มน้ำมันบ่เต็มสับติ่ม
ได้ไหม
เอาต้องถังน้ำแข็งลงไปน้ำมีเหลาลี่ลงไปพร้อม
เอ็มร้อยโซดา
เออพุ่นตี
จังกึ่ง
เอาคันห่มมัดพร้อม
ตกในเบิดมือ <laughs> กลับมาได้บัดนี้
เบิดมือเก้าอี้ไปนำหังดี ก็มาหัวแตก
<laughs>